นาเปิดทำการแล้วนะคะ ตลาดไทยคลองถมค่ะ อังคารพฤหัสบ่ายโมงถึง3 ทุ่มค่ะ บริเวณพิกัดร้านป้านาถนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เสาไฟที่ 13 14 ที่มองเห็นนะคะ แล้วก็ เสาไฟ 13 4 เห็นกันเสาไฟ 13 4 แล้วก็เต็นท์สีแดงนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ต้องการขายเหรียญมาได้เลยค่ะ เปิดร้านแล้วค่ะ เจอกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะนำเหรียญมาขายด้วยเนาะเหรียญครุฑอันนี้รับซื้อ 15 บาทนะคะ ตาแผ่นดิน 3 บาท ปกติแล้วถ้าเหรียญรูนะคะ จะรับซื้อเหรียญละ 7 บาทนะคะ แต่อันนี้ขอพิเศษอ่ะก็ว่ากันไปตามเขาขอมาแล้วก็ให้ไปเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ไว้วางใจ สตังรูนิกเกิล
ทรงกินดีนี่มันเป็นงานจิวเวลรี่
สตังรูนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ 7 บาทค่ะ อันนี้นะคะ ตังรูนะคะนิกเกิล7 บาท ชำรุดไม่เอานะคะ ส่วนมากเขาจะชำรุดใช่ไหมคะชำรุดไม่เอาผุไม่เอาดีบุกไม่เอาค่ะ นิกเกิลค่ะ7 บาท ไม่ดำไม่ผุดำได้ค่ะ แต่ไม่ผุค่ะผุไม่เอานะคะ2,500ค่ะเหรียญละ1 บาท ถ้ารวงข้าวนะแลกเท่าหน้าเหรียญรับแลกให้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วขายก็ไม่ได้เอาไปแลกคืน แลกเข้าหน้าเหรียญรวงข้าว อย่างนี้เราขายได้ค่ะ รับซื้อ1 บาท เดี๋ยวคัดแยกให้ค่ะ ตามนี้เลย มีรวงข้าวแล้วก็บาทวัดบาทหงส์นะคะที่แลกเท่าหน้าเหรียญละ20 บาทนิกเกิลด้วย
ยังไงพี่ถือเหรียญเดียวมาจะมาขายถ้าคุ้มค่าขับรถมานั่นนะ
สตังรู สตังรูนิกเกิลนะคะ แล้วก็ทองแดงค่ะ รับซื้อค่ะ เหรียญละ7 บาทค่ะ สตังรูนะคะ ทองแดงนิกเกิล7 บาท ถ้าเป็นสตังรูเงินรับที่40 บาทต่อเหรียญ ถามได้เลยถามได้เลย แบบนี้ไม่ได้รับซื้อ แบบนี้ใช้จ่ายได้ปกติเลยค่ะ เอาไปใช้ได้เลยใช้ได้ปกติเลย
ใช้ได้เลยใช่ไหม
500
ค่ะเอาไปใช้ได้เลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อได้เลย
ไม่ใช่เหรียญมา500
ทั้งหมดเลยนะคะค่ะ ใช้ได้ปกติเลยนะ
ก็ 15 บาท
เก็บไว้ก่อนก็ได้ เก็บไว้จนกว่าจะถึงดิวใช้อ่ะ เก็บไปเรื่อยๆเก็บเยอะแล้วก็มีเงินสดเยอะเนาะเท่ากับเก็บเงินสะสมแหละ
อันนี้เสีย เมื่อกี้ที่ซื้อไป
นะค่ะ เก็บไว้ก่อนขอบคุณมากที่มาหา เหรียญยูโรเนี่ยนะ รับซื้อเหรียญละอ่ะ2 ยูโรนี่ก็คือ40 บาท
ปลอมครับ
1 ยูโรนี่ก็20 บาทนะคะ
ครับแต่ผมให้
โอเคโอ้ได้มาเยอะดีนี่นะ
เดี๋ยวเช็คน้ำหนักก่อน
เก็บไว้เก็บจาก
น้ำหนักได้หมดทุกอย่างหมดเลย
อะ ไปเที่ยวมาหรือว่าไงเนี่ย หรือว่าเก็บมายังไงเนี่ย
ใครพี่
เนี่ยเหรียญเนี่ย
ผมอยู่เมืองนอกพี่นาฏผมเป็นอาจารย์นะสอนดนตรีสากล
อ๋อ
I'm volunteer teacher not give money for me support all the time
ค่ะค่ะ โอ้โห
Happy be there for this country ผมจนพี่นาฏทุกวันนี้ผมจนแล้วชีวิต
ผมซื้อราคาเนื้อเงินอะ400
สูงสุดสู่อะไรนะ
โอ้
เหรียญนี้เหรียญนี้นะคะ
เอาลบก็ได้ครับ
ทุกคนเหรียญนี้นะคะ เน้นย้ำเหรียญนี้ค่ะ ให้ดูดีๆนะคะ ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ เหรียญทำจากเนื้อเงินแท้นะคะแต่เป็นเหรียญไม่แท้ค่ะ
จะเป็นของปลอม
แต่ถ้าไม่ใช่เนื้อเงินผมไม่ซื้อเลย
เหรียญไม่แท้แต่ทำจากเนื้อเงินแท้มีแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน
เนื้อเงินทิพย์ความเนียนก็เรียกความเนียน
ใช่
ไม่เขาปลอมเนื้อเงินไง
ปลอมเนื้อเงิน หลายคนถามว่าเหรียญแบบไหนมีราคา เหรียญแบบไหนมีราคาเนี่ยเลยนะคะ เหรียญแบบนี้ค่ะนำมาแบบนี้ค่ะ มี5เหรียญเนี่ย5เหรียญ5บาท5บาทรับเงินไปเท่าไหร่นะ2,000 3,000เหรอ
2,000ครับ
2,000
2,000เนี่ยค่ะ มีมา5บาทอะค่ะได้2,000ถามว่าแบบไหนมีราคานี่เลยนะคะ เหรียญขอให้ดูว่าเป็นเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินแท้แบบนี้นะคะ
เงินแท้ให้เท่าไหร่
มีราคาแน่นอน
ฮะ
ให้เท่าไหร่
มาได้เงินแน่นอนค่ะแบบนี้
เก็บ